สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ มาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดแผนที่ GPX File นะครับ ที่อาจจะใช้ในการวิ่งนะครับ อย่างเช่นไปวิ่งเทรลหรือว่าไปรายการวิ่งต่างๆนะครับ ที่ทางรายการวิ่งเนี่ยมีการอัปโหลดนะครับ อัปโหลดในส่วนของตัวไฟล์แผนที่ในการวิ่งนะครับ แล้วจะโหลดมาใช้งานในแอปพลิเคชัน Garmin Connect รวมไปถึงดาวน์โหลดใส่นาฬิกา Garmin ของเรายังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเชิญรับชมได้จากคลิปนี้เลยนะ เริ่มอันดับแรกเดี๋ยวผมขอสาธิตเป็นตัวล่าสุดที่ผมกำลังจะไปนะครับ ก็คืองานริมผานะ ริมผา X Trail นะครับ เราเข้าไปก่อนเนาะ แล้วแต่นะครับว่าทุกท่านจะไปดาวน์โหลดจากงานไหนก็ตามนะครับ ส่วนใหญ่ตามงานวิ่งเนี่ยเขาก็จะมีตัวดาวน์โหลดลิงก์ดาวน์โหลดให้นะครับ นี่ผมเลือกตรงนี้นะอ่าพอเข้าไปแล้วนะครับ เขาจะมีดาวน์โหลดไฟล์เห็นไหมครับ บริเวณนี้ดาวน์โหลดไฟล์ GPX File ได้ที่นี่นะครับ จริงๆจะมีวิธีนะ หลายๆเพจหลายๆงานวิ่งก็จะมีวิธีการดาวน์โหลดแผนที่ลงนาฬิกาด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะ เอาละ เราก็ดาวน์โหลดกดเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ลิงก์นี้โอเค รอสักครู่นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ จะมีเนี่ยไฟล์ GPX นะครับ สี่ระยะทางนะครับ แล้วแต่รายการวิ่งนะครับ อันนี้มี สี่ ระยะทางก็คือมี สิบห้า สามสิบ ห้าสิบสี่ แล้วก็ เจ็ดสิบสอง กิโลนะครับ ผมจะไปวิ่ง สามสิบ กิโล ผมก็ติ๊กเลือกที่ สามสิบ ครับ โอเค แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะ โอเค ดาวน์โหลดไฟล์นะครับ อ่านี่ก็จะขึ้นว่าดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าของผมเป็นตัวอ่า Android นะครับ Android นะครับ เพราะนั้นก็ถ้าเป็น iOS ก็อาจจะใช้วิธีเดียวกันนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราไปที่ไฟล์ นี่ไฟล์นะครับ เราเข้าไปที่ตัวที่เราดาวน์โหลดนะครับ เราจะเจอกับไฟล์ตัวนี้นะครับอ่าชื่อว่า อาร์ พี สามสิบ Final สองพันสิบห้า ดอท จี พี เอ็กซ์ กดได้เลยครับ เห็นไหมครับ พอกดขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีแอปพลิเคชันให้เลือกเลยว่าคุณจะเปิดจากอะไรนะครับ แน่นอน อันนี้ผมจะมาสาธิตกับนาฬิกา Garmin นะครับ ก็คือเปิดด้วย Garmin Connect ครับ หลังจากเข้าไปที่ Garmin Connect นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ ปั่นจักรยานการวิ่งแน่นอน เราเลือกการวิ่งนะครับ ก็จะมี running นะครับ การวิ่งบนรอยเดินก็คือ trail นั่นแหละ เราเลือกตรงนี้นะครับ โอเค อ่า เขาก็จะมีแล้วเห็นไหมครับ มีเส้นทางนะครับ เส้นทางของงานริมผา X-Trail ขึ้นมาแล้วนะ อ่า ขยายดูได้นะครับ ตัวนี้จะขึ้นมาแล้ว ด้านล่างเนี่ยก็จะบอกระยะทางนะครับ อ่า เกณฑ์ คำว่าขึ้นเนี่ยก็คือเกณฑ์นะครับ ผมเป็นภาษาไทยเนาะ เกณฑ์ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมตรนะครับ โดยประมาณเนาะ แล้วก็จะมีเนี่ย เขาจะบอกตามระยะนะครับ นี่ ช่วง หก กิโลเมตร เห็นไหมครับ เราจะเริ่มไต่ สูงที่สุดก็คือช่วงที่กมที่ สิบสอง เนี่ยยอดเลยนะครับ แล้วก็มีลงมานะครับ แล้วก็แอบขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วทีนี้ก็จะลงยาวเลยเห็นไหมครับ ที่กมที่ ยี่สิบสี่ อ่า นี่ก็จะบอกทั้งหมดนะครับ ชื่อเส้นทางก็จะบอกมาตรงนี้นะ อ่า นี่ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ตัวเลือกเส้นทางก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเค เราก็กดบันทึกด้านล่างซ้ายมือครับ โอเค เรา เราอาจจะเลือกเป็นส่วนตัวก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยนชื่อเส้นทางผมขอเปลี่ยนเป็นริมผา X Trail แล้วก็ อาร์ พี ขีดสามสิบ อ่า ก็เป็นระยะทาง สามสิบ กิโลนะครับ เป็นสาธารณะก็ได้ หรือเป็นส่วนตัวก็ได้นะครับ ผมขอเป็นส่วนตัวแล้วกัน กดบันทึก เขาก็จะขึ้นว่ากำลังบันทึกเส้นทางนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็บันทึกแล้วนะครับ สังเกตว่าผมปัดขึ้นมา อ่ะ โทษนะครับ ปัดลงมา เห็นไหม ตรงมุมขวาเนี่ย ที่เป็นรูปนาฬิกาครับ อ่า ที่มีซิงค์นาฬิกา เรากดไปเลยครับ เพื่อให้มันซิงค์เข้าไปนะครับ แล้วก็กดเลือกนาฬิกา Garmin ของเราครับ นี่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับ ก็เป็นการอัพนะครับ เป็นการอัพ GPX File เข้าไปที่ตัว Garmin นาฬิกา Garmin เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวนาฬิกาของเราครับว่าใช้งานยังไง อ่ะ ไปดูกันครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ก็เริ่มจากเข้ามาที่ตัวนาฬิกานะครับ เมื่อวันแข่งขันเนาะ เราก็มาเลือกที่โหมดกิจกรรมของเรานะครับ ของ Garmin ส่วนใหญ่ปุ่มจะเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ปุ่มด้านบน กดเพื่อเปิดโหมดวิ่งนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ มันจะเลื่อนได้ อ่า เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เราเลือกมาที่การวิ่งเทรลนะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงกลางเนี่ยค้างไว้ อ่า พอค้างไว้มันจะเข้าไปเมนูการตั้งค่าของการวิ่งนะครับ เราก็เลื่อนลงมาที่คำว่าการนำทางนะครับ แล้วก็กดปุ่มขวาบนเพื่อเลือกนะครับ การนำทางปุ๊บ มันจะมีคำว่าเส้นทางนะครับ อันนี้เมนูภาษาไทยนะ โอเค ถ้าภาษาอังกฤษก็ลองแปลดูแล้วกันเนาะ เส้นทางปุ๊บ เราก็กดเลือกเข้าไปอีกนะครับ เห็นไหมครับ จะมีมาแล้ว นี่ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ริมผา X-Trail อาร์ พี สามสิบ ที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ ด้านบนนี้ของปีที่แล้วนะ เราเลือกอันนี้นะครับ ริมผานะครับ แล้วเราก็กดเลือกเข้าไปเลย อ่า ก็จะโหลดนิดหนึ่งนี่เรียบร้อยแล้วครับ นาฬิกาเราก็จะแสดงเส้นทางนะครับ ระยะทางรวมไปถึงตัวเกณฑ์นะครับ ความสูงนะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับ แล้วเราก็เลือกไปดูรายละเอียดได้ครับ ถ้าเราจะเริ่มวิ่งนะครับ เราก็กดต่อได้เลยตามเส้นทางอ่ะผมสาธิตให้ดูก่อนแล้วกัน สมมุตินะครับ นี่ แล้วก็เตรียมตัวนะครับ นี่จะบอกระยะทางเพสทั่วไปนะครับ เหมือนหน้าตาเมนูวิ่งเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีแผนที่อ่านี่ก็แล้วแต่เมนูวิ่งนะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวนี้เห็นไหมครับอ่าจุดตัวนี้พวก ซี พี ต่างๆครับ จุดให้น้ำนะครับ จุด ซี พี เอ หนึ่ง เอ ห้า นะครับ ก็จะบอกนะครับว่าเหลืออีกกี่เมตรกี่เมตรอ่ากี่กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับบอกระยะทาง เห็นไหมตอนนี้ผมอยู่นนทบุรี เพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่าเราอยู่นอกเส้นทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะครับ มันก็จะมีเป็น จี พี เอส นำทางให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระยะเกณฑ์ให้เราดูนะ นี่ขณะที่เราวิ่งนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นเวลาโดยประมาณนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาเมนูขณะที่เราวิ่งนะครับ เราลองแบ็กกลับไปดูอย่างอื่น อ่า เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาที่การนำทางเหมือนเดิมนะครับ เส้นทางเหมือนเดิม แล้วก็เลือกที่ริมผานะครับ อ่ะ ทีนี้ก่อนที่เรากดลงไปแล้วเราจะไม่ได้ สมมุติว่าเรายังไม่ไปวิ่งนะครับ เราจะดูรายละเอียดก่อน เราเลื่อนลงมาดูอะไรได้บ้าง นี่แผนที่เนาะ ถ้ามีโหมดแผนที่ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะมีระดับความสูงนะครับ นี่ระดับความสูงก็จะมีเกณฑ์ให้เห็นครับว่าตัวไหนถึงตรงไหนนะครับ แบ็คให้ดูเนาะ ชื่อก็อ่ะมีชื่อเราจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ โอเค เลือกลงมาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็มีดูการปีนนะครับอ่าเราก็ดูสามารถดูได้ครับ เราจะปีนช่วงไหนบ้างความสูงเนาะนี่ก็ออกตัวนะ หนึ่งจุดสี่ กิโลจะเริ่มเจอทางชันแล้วนะครับ เห็นไหมช่วง เจ็ด กิโลก็จะชันขึ้นเรื่อยๆ นี่ขึ้นไปอีกนะครับเนี่ยมันจะมีความชันบอกว่าช่วงไหนที่เราต้องปีนบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของตัวการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง Map GPX File ลงสู่นาฬิกา Garmin นั่นเองนะครับอ่ะเห็นไหมวิธีอาจจะไม่ได้ยากครับไม่ได้ยากต้องลองฝึกดูนะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สอบถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับวิธีดาวน์โหลดรวมไปถึงติดตั้ง ก็นำเสนอให้แล้วประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้มาแบบไม่เห็นหน้าแล้วกันเนาะสักหนึ่งคลิปไปแล้วครับ บ๊ายบาย